สวัสดีค่ะ วันนี้มีไมตรี แชแนล จะพาทุกท่านไปพักผ่อนนอกสถานที่กันนะคะ เราจะไปพักโรงแรมที่มีห้อง Disable หรือว่าห้องสำหรับวีลแชร์กันนะคะ มาติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
เราเริ่มต้นเดินทางด้วยการเติมคาเฟอีนเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกล หรือแม้แต่อยู่ที่บ้าน คุณลุงผู้ปกครองก็ต้องขอกาแฟละค่ะ โรงแรมที่เราจะไปพักกันวันนี้ อยู่ที่พัทยานะคะ และวิธีการเดินทางไปที่ดีที่สุดก็คือ ไปทางมอเตอร์เวย์ค่ะ ชมวิวข้างทางไปเพลินๆ เพลอแป๊บเดียวเองค่ะ ก็ถึงพัทยากันแล้วนะคะ ก็แป๊บเดียวจริงๆค่ะ ประมาณ สี่สิบ นาทีจากบ้านเลยค่ะ เราสองคนก็มักจะเลือกวิธีการพักผ่อนด้วยการไปพักที่โรงแรมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่ใกล้หรือว่าไกลพักผ่อนที่โรงแรมก็จะตอบโจทย์เราค่ะ
การ
และแค่เวลาเพียงแป๊บเดียวอย่างที่บอกก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ที่นี่คือ The Zign Hotel ค่ะ
มีเหตุ
ผลหลายๆประการที่เราเลือกที่จะมาพักที่นี่กันนะคะ มีไมตรีจองตรงมากับทาง
คะ
ไลน์ แอดของโรงแรมความที่เรามีข้อจำกัดหลายประการ
ด้วยค่ะ
การติดต่อกับโรงแรมโดยก็จะทำให้เราคลายใจไปว่าสิ่งต่างๆนั้นเอื้ออำนวยต่อวีลแชร์ที่สุดค่ะ
ตรง
และเมื่อแจ้งกับพนักงานว่าเราจะมาเช็คอิน ก็จะได้รับบริการที่ดีมากอย่างเช่น
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
และงานนี้ก็ต้องได้ชายฉกรรจ์สามคนนะคะ รวมคุณลุงผู้ปกครองด้วย พาคุณมีไมตรีขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ และคุณพนักงานก็พามีไมตรีมานั่งรอคุณลุงผู้ปกครองที่กำลังจัดของอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณลุงผู้ปกครองก็จะมาเช็คอินบริเวณนี้ค่ะ เป็นล็อบบี้ที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สวยงามด้วย และขณะที่คุณลุงผู้ปกครองกำลังเช็คอินอยู่นั้น
ช้าอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามจะทำให้ให้ให้
ใช่ไหมคะ
real time อะค่ะ เพราะว่านึกถึงความรู้สึกเราเนอะเวลาต่อติดต่อที่อื่นแล้วอยากให้เร็ว
อืมใช่
คือคุณเจี๊ยบค่ะ คุณเจี๊ยบเป็นคนที่มีหน้าที่ในการตอบ ไลน์ แอดของโรงแรมนะคะ และมีไมตรีที่จองตรงมากับโรงแรมก็ได้คุยกับคุณเจี๊ยบคนสวยเกี่ยวกับการจองห้องพักและต่างๆค่ะ และมีไมตรีขอบอกว่า ไลน์ แอดของ The Zign เนี่ยค่ะ ตอบไวมากๆเลย ตอนนี้เราเดินผ่านล็อบบี้มาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นไปยังห้องพักกันค่ะ ตรงนี้มีลิฟต์บริการถึง สี่ห้า ตัวเลยนะ โรงแรม The Zign จะมีอยู่สองฝั่งถนนด้วยกันค่ะ ฝั่งที่เรามาพักนี้เป็นฝั่ง building นะคะ ซึ่งจะมีสองตึกด้วยกันอยู่เป็นฝั่งทะเล และห้อง Disable ทั้งหมดก็จะมีประมาณ สี่ ห้องซึ่งอยู่ตึกนี้นะคะ จำง่ายๆว่าเป็นตึกที่มีล็อบบี้และก็ห้องอาหารเช้าค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องพักสำหรับ Disable หรือว่าผู้ใช้วีลแชร์นะคะ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ถ้าเดินไม่สะดวก ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่สะดวกสำหรับทุกคนนะคะ ภายในห้องประกอบไปด้วย หนึ่ง เตียงใหญ่ขนาด หก ฟุตนะคะ แล้วก็ หนึ่ง เตียงเล็กขนาด สามจุดห้า ฟุตค่ะ และความกว้างขวางของห้องนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ วีลแชร์สามารถวิ่งได้ชิวเลย ที่สำคัญห้องนี้มีระเบียงที่มีวิวกว้างๆของทะเลให้เราได้ชิลกันค่ะ และต่อจากนี้จะพาทุกท่านไปยังห้องน้ำนะคะ มาเพื่อตรวจสอบว่าวีลแชร์สะดวกจริงหรือเปล่า ประตูทางเข้านั้นกว้างสำหรับวีลแชร์หนึ่งคันเข็นเข้าไปได้สบายเลยค่ะ มีจุดที่เป็นทางลาดจากประตูลงสู่ห้องน้ำนะคะ พื้นห้องน้ำไม่ลื่นค่ะ มีหลอดไฟที่ให้แสงสว่างได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ บริเวณชักโครกและจุดอาบน้ำ shower นะคะ ก็โล่งๆใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ ส่วนอ่างล้างหน้านั้นก็สำหรับวีลแชร์เข้าไปได้พอดีเป๊ะเลย และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำไว้ด้วย ถึงแม้วีลแชร์อาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่า
ค่ะ
รูมเมทได้ใช้แน่ๆค่ะ เท่าที่เห็นมานั้น ถ้าเป็นห้อง Disable จะไม่ค่อยมีอ่างอาบน้ำ ที่นี่เจ๋งมากเลยค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ
ค่ะ
ที่ทางโรงแรมได้ให้ไว้นะคะ มีเสื้อคลุม มีร่ม มีตู้เซฟ แล้วก็มีรองเท้าแตะด้วยนะคะ ส่วนภายในห้องก็จะมีตู้เย็น แล้วก็มีเคาน์เตอร์สำหรับทำงาน แล้วก็โต๊ะแป้งสำหรับแต่งหน้าค่ะ มีทีวีด้วยนะคะ และนี่ก็คือวิวเต็มๆตาค่ะ เป็นห้อง Disable ที่เกือบสมบูรณ์แบบจริงๆ เห็นแบบนี้วีลแชร์อดออกไปที่ระเบียงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจุดที่เป็นประตูนั้นอยู่ขวาสุด วีลแชร์เข้าไปแล้วกลับตัวไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชิลจากห้องนอนแบบนี้ก็โอเคเลย น้อยนักนะคะ ที่โรงแรมจะจัดห้อง Disable ให้เป็นวิวทะเลแบบนี้ ส่วนมากเขาจะจัดไว้ที่วิวเมืองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมมีไมตรีถึงรักโรงแรมเดอะไซน์นะคะผ่อนกันในห้องจนได้เวลาอาหารเย็นค่ะ
เราพัก
Sea Beach เป็นคาเฟ่ของโรงแรมนะคะ ที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาด ซึ่งเราจะไปรับประทานอาหารกันที่นั่นค่ะสำหรับแขกทั่วไปแล้ว
ค่ะ
ทางโรงแรมเขามีรถรับส่งนะคะ จากตึกล็อบบี้ไปยังชายหาดด้านล่าง ซึ่งจะไปทานข้าวหรือว่าไปว่ายน้ำด้านล่างก็ได้ค่ะ แต่ในความพิเศษของเราก็คือ เราไม่สามารถขึ้นรถรับส่งของทางโรงแรมได้ค่ะ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะ ขับรถส่วนตัวลงไปได้เลย ทางโรงแรมอนุญาตให้ทุกท่านขับรถส่วนตัวลงไปได้นะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมทุกทีนะคะ ทุกครั้งที่เราจะลงจากอาคาร ก็จะมีคุณพนักงานมาช่วยเราเข็นลงและขึ้นนะคะ ด้วยความที่ทางลาดของโรงแรมมีความชันนะคะข้อเสียคือความชันของทางลาด
ค่ะ
ข้อดีของที่นี่ก็คือมีคนช่วยเหลือตลอดเวลาเลยค่ะ ก็จะมีความราบรื่นตื่นเต้นทุกครั้งเลยแบบนี้ค่ะ ต้องขอบคุณคุณพนักงานทุกท่านที่ช่วย support ทุกครั้งเลยจากใจเลยค่ะ และสำหรับการรีวิวคาเฟ่ซีบีชมีไมตรีขออนุญาตตัดไปอีกตอนนึงนะคะบอกได้เลยค่ะว่าวีลแชร์มาได้และอาหารอร่อยมากๆเลย
แต่
คาเฟ่ซีบีชนี้ต้อนรับทุกท่านนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่แขกของโรงแรมเท่านั้น ถ้าพักที่อื่นก็สามารถมาทานอาหาร มาถ่ายรูป มาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ เราสองคนชอบที่นี่มากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาหารอร่อยและบรรยากาศดี การบริการก็ดีมากๆเลยค่ะและพอเสร็จจากการรับประทานอาหารเราก็ถือโอกาสเดินเล่นที่สระว่ายน้ำชั้นล่างเลยนะคะ เป็นที่ที่โล่งกว้างแล้วก็ลมพัดมาสดชื่นตลอดเวลาเลยค่ะ ชื่นชมในการดูแลสถานที่ของที่นี่มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดหรือว่าความมีระเบียบเรียบร้อย ความเป็นระบบต่างๆนะคะ มีไมตรีว่ายอดเยี่ยมมากเลยอะค่ะ มาพักที่นี่ไม่จำเป็นต้องอุดอู้อยู่แค่ในห้องพักนะคะ เพราะว่าพื้นที่ส่วนกลางนั้นก็รองรับบริการของแขกได้เต็มที่เลยค่ะ
การใช้
ข้างหน้านี้ก็คือชายหาดนะคะ จะเห็นว่ามีส่วนของ Sea Beach Cafe นะคะ แต่ว่าแขกที่มาพักโรงแรมก็สามารถเดินเล่นที่ชายหาดได้อย่างสบายๆค่ะ มีไมตรีก็ดูชิลมากเลย และแล้วเราก็เดินสำรวจสระว่ายน้ำกันอีกค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ค่อนข้างลึกนะคะ เลยจะเห็นว่าเด็กๆก็จะเล่นอยู่ฝั่งทางขวามือมากกว่าค่ะ และก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่สดชื่นมากจริงๆค่ะ โชคดีเหลือเกินที่เราไปวันที่ไม่มีฝนนะคะ ถึงแม้ว่าเราสองคนจะใช้ Facility ของเขาไม่ได้ครบ แต่เราก็มีความสุขในส่วนของเราอยู่นะคะ การได้ออกมาพบปะผู้คน และได้ออกมาสถานที่ที่แตกต่างไปจากชีวิตประจำวัน อาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนเกิดขึ้น แต่มันก็ทำให้หัวใจเราเบิกบานนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณลุงผู้ปกครองคือสุดยอดของคู่ชีวิตจริงๆ และเมื่อกลับจากการรับประทานอาหารเย็นนะคะ เราก็ขึ้นมาชิลที่ล็อบบี้กันแป๊บหนึ่งค่ะ มาชมไฟสวยๆยามค่ำคืน ใน อี พี นี้มีไมตรีก็ได้สานความฝันของตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นคือการได้รีวิวห้องสำหรับ Disable ที่โรงแรม The Zign ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ แล้วอย่าลืมมาติดตาม อี พี หน้าต่อนะคะ ว่ามีไมตรีจะนำเสนออะไรอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ